สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 4 มีนาคมนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับอยู่หน้าระเบียงโรงแรมนะครับได้บรรยากาศที่สวยงามมากข้างหน้าผมคือทะเลสาบเจนีวานะครับริเวรานะครับเป็นที่พักผ่อนหรือสวรรค์บนดินของชาวสวิตเซอร์แลนด์เช่นกันครับและข้างหลังที่เราเห็นเนี่ยคือเทือกเขาแอลป์นะครับที่เราเคยได้ยินกันมานะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับดวงรายสัปดาห์นะครับของชาววันพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดีตั้งจิตไว้พร้อมกันนะชาวพุธกลางคืนนะครับตั้งจิตไว้พร้อมกันดูซิสัปดาห์นี้26 ถึงต้นเดือนเนี่ยใครจะเฮงจะปังไหมลองดูซิ พุธกลางคืนนะครับ พุธกลางคืนช่วงเนี้ย เหมือนมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกยิ่งคิดก็กังวลใจหนักนะครับโอ้โหอุปสรรคเยอะเหลือเกินในช่วงนี้นะคุณผู้หญิงก็เหนื่อยซะละผู้หญิงเหนื่อยนี่เหนื่อยยิ่งกว่าผู้ชายมากนะสำหรับท่านผู้หญิงสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับมีเรื่องอึดอัดใจหนักใจให้ระวังปัญหารักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าก็เกิดขึ้นได้แล้วก็เป็นคนที่ คาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรักสิ่งที่ได้มามักจะไม่ได้ตามคาดนะแต่ถามว่าได้ไหมได้นะครับผมแล้วก็คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันช้าเหลือเกินรู้สึกมันช้ามาก แล้วก็เป็นคนที่วางแผนเก่งผู้หญิงนะที่วางแผนเก่งหรือบริหารจัดการเก่งสำหรับคุณผู้ชายต้องให้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนช่วยในการแก้ไขปัญหา นะครับจากพุธกลางคืน ชาววันพฤหัสบดีนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง ชาววันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้มีเรื่องคิดไม่ตกกังวลใจมากๆเลยยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มนะครับและรวมทั้งสัปดาห์นี้นะ เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรแบบมันต้องลุยต้องสู้อ่ะต้องลุยเรื่องการทำงานต้องอะไรทำอย่างหนักหน่วงมากในสัปดาห์นี้นะครับผมและที่สำคัญคือคุณมีเกณฑ์จะได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรู้จักเก่าคนที่ห่างหายกันไปนานอาจจะได้มาเจอกันใช้คำนี้นะเพื่อนเก่าแฟนเก่าหรือคนที่รู้จักเก่าที่ห่างหายกันมาอาจจะได้มาเจอกันนะครับผมแล้วก็รวมทั้งว่าเขาเรียกว่าอะไรเรื่องราวเกี่ยวกับคนรักการติดต่อประสานงานหรืออะไรบางอย่างนะจะได้อะไรแบบฉิวเฉียดคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายคุณจะได้ชาววันพฤหัสบดีนะและไพ่พระสังฆราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาท่านคอยช่วยเหลืออยู่รวมทั้งเหมือนปลงในเรื่องบางเรื่องและสำหรับบางท่านที่โสดก็ต้องโสดต่อไปนะรู้สึกเห็นใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไพ่ The Emperor ไพ่จักรพรรดิหมายถึงเรื่องของคุณแฟนหรือพ่อหรือหัวหน้าหรือผู้ชายที่เป็นเจ้าของกิจการอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณในสัปดาห์นี้เช่นกันนะคะ